สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เมย์จะพาทุกคนมาชิมขนมยอดฮิตใน Twitter ให้เยี่ยมอันนี้อร่อย อุ้ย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  อร่อย มันกรอบมากเลยอะความอร่อยให้ประมาณ10ความหวานให้100เลยคือหวานมาก นะจ๊ะแล้วก็เป็นใน Shopee ในโลกออนไลน์ในทุกๆที่ที่มีคนแนะนำมานะคะก็คือไม่ได้มีใครแนะนำอ่ะคือเมย์ไปหาเจอแล้วเมย์ก็ไปเห็นว่าแบบมีขนมที่คนอ่ะชอบแบบแชร์กันนะคะว่ามันอร่อยแล้วซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเมย์สั่งมาได้จากใน Shopee อ่ะงงไหม
ก็คือในออนไลน์ทั้งหมดนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยคือจะบอกว่าขนมอ่ะมีเยอะมากนะคะคือเมย์ใช้เวลาในการสะสมขนมเหล่านี้เป็นระยะเวลากว่าจริงๆก็ไม่กี่สัปดาห์สั่งแป๊บเดียวก็รอของเฉยๆ
กดสั่งภายในคืนเดียวแต่ว่าของก็คือมาครบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
คือตอนนี้ขนมแบบมันแบบว่ามันเยอะมากๆมันละลานตามากทุกคนเมย์จะเริ่มจากอันนี้ไหมมีอันนี้นี่ก็คือขนมเกาหลีนะคะทุกคนถ้าจำชื่อไม่ผิดน่าชื่อซังตอกหรืออะไรมีวันหมดอายุด้วยขอดูหน่อยโอ้โอเคปีหน้าอยู่แต่ว่าก็ใกล้แล้วนะต้นปีหน้าอันนี้คือซันตอกมั้งหรือชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่เป็นแบบว่า
เป็นคุกกี้นะคะแล้วก็มีแป้งหนุบๆข้างใน
นี่นะคะหน้าตาขนมก็คือดูดีอยู่นะ หอม นี่เขามาเป็นคุกกี้นะคะทุกคนคุกกี้แบบนี้แล้วก็มีไส้ข้างในหรอ มันจะยืด มันร่วนไปไหมอ่ะมันร่วนเยอะมากเลยทุกคนมันหล่นไม่หยุดเลยเอ้า
ต้องมีจานรองอะ ต้องใช้จานรองพี่ขอจานรองได้ไหม
รสชาติคือดีนะมันแบบว่าคุกกี้มีความแบบ chocolate เข้มข้นอยู่ไม่เข้มข้นมากแต่มันนมกำลังดีอ่ะ จริงๆว่าเมย์ไม่คาดหวังกับอันเนี้ยเพราะว่าเมย์เห็นในรูปแล้วคือจริงๆไม่ใช่เป็นขนมที่เราแบบไม่ได้เป็นทางขนมที่ชอบเท่าไหร่แต่ว่ามีอีกอันนึง อันนี้ของลอตเต้นะคะทุกคนกล่องเป็นพาสเทลแบบนี้อันนี้คือรสครีมชีส เมย์ไม่ชอบชีสอ่ะ อุ้ยแต่ว่าสีน่ารักมากเลยอ่ะสีเป็นแบบสีพาสเทลนะ cute เนาะแล้วก็อ่านไม่ออกเวอร์กินเลยแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้เป็นเหมือน chocolate เคลือบอะหมายถึงว่ามันไม่ใช่คุกกี้อ๋อมันเป็น chocolate เคลือบเลยเหรอ
ตรงนี้ได้กินชีสเลยอ่ะมันชีสมากเลยอ่ะ
ก็คือสำหรับคือเมย์แบบว่าส่วนตัวเมย์ไม่ค่อยกินชีสแบบอย่างนี้ไง
มีไส้อีกอ่ะ นมคือตรงกลางเป็นนมข้างนอกเป็นโมจิแล้วก็ข้างนอกมีชีสอีกขนลุก ขนลุก ขนลุกเลยอ่ะ
เมย์แค่แบบเป็นคนไม่ค่อยกินชีสมากนะทุกคนแต่ก็กินอยู่งงไหมกินชีสได้เฉพาะกับบางอย่าง
ไม่สามารถกินชีสได้กับทุกอย่างก็เลยขนลุกนิดนึงแต่ แต่ว่าเมกินสิ่งนี้น่าจะได้ฮะนี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะขนมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือน choco pie อะทุกคนแต่ว่าสิ่งนี้ก็คือเป็น mint choco pie
เป็นรสมิ้นนะแต่ว่าน้องเขาดูสภาพไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะทุกคนมันแบบว่าน้องเขาเละอ่ะอุ้ย ไม่ขนส่งก็คือเราจัดเก็บนี่แหละสักตอนเนี่ยทุกคนแต่มันชิมได้อยู่อ๋อตรงกลางมันเป็นมัชเมลโล่นะคะทุกคน
เคี้ยวเลยอะ
เข้าปากแล้วมันหอม
ให้เยี่ยมอันนี้อร่อยหวานไปนิดนึงนิดนึงหวานหวานแต่ว่าหอมมิ้นมากเลยทุกคน ขนมต่อไปเราข้ามฟากแบบเมื่อกี้เกาหลีใช่ป่ะเราข้ามฟากไป อ้าวก็อยู่เกาหลีเหมือนเดิมไง เพราะว่ามันคือขนมดักกอนน่าทุกคนมันคือน้ำตาลของอันเนี้ย Squid Game อ่ะคนพบว่าใน Shopee ก็มีขายแล้วก็แบบยอดฮิตอยู่นะดิฉันก็เลือกสั่งรูปที่
ง่ายที่สุดมั้งมานี่คือรูปล่มนะคะทุกคน
นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ข้างหน้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราลองจิ้ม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 ดูไหมเขาทำยังไงนะแต่เขาเราเลือกหรือเราจะข้ามไปเลียเหมือนพระเอกเลย เลียแล้วอร่อย feel like ได้กินอมยิ้ม ลองงี้หรอ
ถูดู
มันนานอ่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะนานแต่ว่ามีเห็นรอยละ
เราหักเลยแล้วกันเนาะมันก็คงจะได้อยู่มั้ง ตาย
เฮ้ยยากทุกคนแต่มันใหญ่มากเลยอะ
ทุกคนฟังเสียงดูคือจริงๆมันแข็งมากเลยอะ แต่เรากินได้นะ แต่ว่าในส่วนของรสชาติก็คืออร่อยอยู่นะเป็นความหอมๆของน้ำตาลคาราเมลนิดนึงอะเพราะว่าน้ำตาลไหม้มันก็จะออกกลิ่นคาราเมลอะอีกหนึ่งขนมที่ขายดีมากใน Shopee ก็คืออันเนี้ยขนมไม้กรอบปะที่บ้านใครเรียกอะไรกันอะเหมือนเมย์ก็เคยกินตอนเด็กๆแล้วก็เหมือนเขามีชื่อเรียกอยู่นะคะก็คือเป็นน้ำตาลเหมือนกัน นี่ทุกคนก็คือเป็นไม้ๆแล้วก็น่าจะกรอบๆเรื่องราวเดียวกัน
เหมือนกันเลยแต่นี่หอมอ่ะทุกคน
มีกลิ่นหอมอะไรไม่รู้เนาะคือมันมีความกรอบแล้วก็เบากว่าอันเมื่อกี้นะคะ เรามาแวะแบบว่าแก้เลี่ยนด้วยขนมเผ็ดๆกัน เรามีขนมชิ้นนี้ฮะอันนี้ก็คือ อะไรอะต๊อกเผ็ดอะ
เป็นขนมซัมยังที่เป็นของมาม่าเผ็ดเกาหลีอ่ะทุกคนแล้วก็เป็นขนมทอดกรอบสูตรเผ็ดมาก
หน้าตาของ น้องขนมเผ็ดเกาหลี ลักษณะเป็นขนมทอดกรอบชนิดหนึ่งนะคะเป็นแบบว่าเหมือนขนมของไทยสมัยก่อนยี่ห้อหนึ่งเลย อร่อยเผ็ดแล้วตอนแรกนึกว่าไม่เผ็ดอ่ะ
เผ็ดแบบตามมาทีหลังมากๆอ่ะตามมาช้ามากการเผ็ดแต่เผ็ดแล้วอ่ะ
มีอีกอันนึง ที่อันเมื่อกี้เป็นเผ็ดแบบเผ็ดของเกาหลีแล้วใช่ไหมทุกคนเรามีเผ็ดเนี่ยก็คืออันนี้นะคะเป็นมันฝรั่งทอดกรอบเอ๊ะมันฝรั่งอบกรอบหรือทอดกรอบเป็นมันฝรั่งกรอบอะที่เขาใช้ Ghost Pepper นะคะก็คือเป็นพริกที่เขาบอกว่าเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก
เพราะงั้นเนี่ยนี่ก็คือจะเผ็ดมาก
อร่อยอ่ะเขาทำรสชาติอร่อยมากทุกคนอันเนี้ย หอมหอมหอม เป็นรสชาติเผ็ด
เป็นรสชาติของวัยเด็กขนมวัยเด็กที่มันจะเข้มข้นอย่างเงี้ยอร่อย
เผ็ดอยู่แต่ด้วยความเป็นขนมทอดกรอบก็คือมันเลยกินเพลินๆอันนี้อร่อยไว้กินตอนดูหนังคือดี อร่อยมากเยี่ยมข้ามจากฝั่งต่างชาติมาฝั่งไทยไหมยูโรเค้กนะคะรสฮอกไกโด milk แต่คือแอบงงว่า เอามันเป็นรสเนี้ยพี่นิก
โทษทีทุกคนก็คือว่าเมย์กับพี่นิกช่วยกันสั่งแล้วก็คือพี่นิกบอกว่าเขาสั่งอันนี้มาให้แล้วเพราะว่าเห็นว่าคนซื้อเยอะใช่ไหมคะแต่ว่า
เมย์ก็เห็นอันที่คนซื้อเยอะแต่ว่ามันเป็นมันที่มันเป็นซองสีขาวล้วนๆเลยอะชิมก็ได้
ขอบอกก่อนว่าขอเกริ่นก่อนว่าเมย์อะ
อันนี้คือยูโรรสฮอกไกโดอยู่นะ เนี่ยเป็นความชอบส่วนบุคคลเลยนะทุกคนเมย์เนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบยูโรเค้กตั้งแต่เด็กๆไม่รู้ทำไมเป็นกลิ่นที่ฝังใจว่าไม่ชอบเฉยๆมันมีแค่นั้นทุกคนแต่ว่าโดยรวมคือเขาฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองก็น่าจะคืออร่อยแหละไหนเอาไหนใช่อะ เขาเป็นแบบไม่มีไส้ปะ
มินิมอล
มินิมอลเหรออ๋อนี่อยู่นี่ไส้ซ่อนอยู่ฝั่งนี้ มันคือรสตอนเด็กที่น้องกินคือมันมีความแบบหอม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 สไตล์ยูโรเค้กแล้วก็
มีกลิ่นเหมือนยูโรคัสตาร์ดเค้กเหมือนเดิมเลยอะละมุนขึ้นมาหน่อยคืออันคัสตาร์ดเค้กมันจะมีความแบบว่ากลิ่นแบบกลิ่นคัสตาร์ดพุ่งขึ้นมานิดนึงอะ
แต่นี่จะละมุนขึ้นมาหน่อยใช่แต่แป้งเขานุ่มมากเลยอะพยายามแบบ <laughs>
คืออร่อยอะอร่อยไม่ว่ามันเป็นรสชาติที่อร่อยใครๆหลายๆคนก็ต้องรู้สึกว่าอร่อยแค่ไม่ใช่ทางของเมย์แค่นั้นเองนะคะทุกคนแต่อร่อย
นะไปลองดูกันได้ต่อไปเป็นอันนี้ดีกว่ากลับมาที่เกาหลีต่ออันเนี้ยคนฮิตเยอะมากไม่รู้ทำไมมันคือเมย์ก็อ่านภาษาเกาหลีไม่ออกอะเนาะทุกคนมันคือแบบก้อนดำๆอะทุกคน อุ๊ยมันกรอบอะ น้องกรอบ กรอบแล้ว ข้างในเป็นไส้นะครับทุกคนอะไรติดหน้าผากอะขนมนี่เอง
ทุกคนก็คือมันเป็นแบบว่าข้างนอกกรอบๆแล้วก็ข้างในเป็นเหมือน white chocolate
ซึ่งก็รับบทกินเพลินๆอยู่นะมันเป็นกรุบๆอะข้ามฟ้าทุกคนอันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือเป็นขนมมาเลเซียอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นอะไรไม่รู้ The best crispy choco tubs on the go นะคะอันนี้ก็คือเป็นขนมของสักที่หนึ่งแต่ใน Shopee ก็คือคนซื้อแบบโอ้โหไม่หวานไม่ไหวเรียนตามตรงว่าตอนแรกที่เห็นคนกินกันอะ อุ้ย
ไม่กล้าซื้อเพราะว่าอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่เมย์ดูในรูปมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเปิดมาเมย์ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้จริงๆอะ
โทษนะคือกินหมดนี่ได้อะวิ่งรอบโลกนะคะมันก็น่ากินอยู่นะคือเอาว่าใครที่เป็นสาย chocolate อะก็ต้องชอบแหละอุ้ยเขาทำยังไงให้ chocolate มันละลายตลอดเวลา มันกรอบมากเลยอะ
chocolate ก็อร่อย
อะไร
มันอร่อยเพราะไอ้กลมๆที่มันกรอบขนาดเนี้ย
คือไอ้ลูกกลมๆเนี้ยเขากรอบขนาดนี้ได้ไงอะจนอยากชิมมันอื่นเลยว่าเขากรอบแบบกรอบขนาดนี้หรือเปล่าหรือเป็นเฉพาะไอ้กลมๆเนี้ย กรอบมาก ต่อไป chocolate แล้วเนี่ยเรามานี่ไหมใส่ขนมเกาหลีเขาแบบขยันทำอะไรน่ารักน่ารักจังเลยอันนี้คือ Hershey Mint Cream Wafer
เฮ้ยน่ารักอ่ะซองเป็นสีนี้สีมิ้นท์นะคะเขามีวิธีแกะเขาแกะอย่างนี้หนึ่งสองอุ้ยเขาแกะง่ายด้วย
นี่นะครับ บางๆแฮะถ้างั้น อุ้ยหอมมาก chocolate กับมิ้นท์มันดีเนาะ
แต่มีแบบอาจจะไม่ชอบกินหวานมากคือมันมีความหวานไปหน่อยนะมันหวานไปนิดนึงอยู่ แต่มันอร่อยอะ
งงรู้สึกอ้วนอะเราไปสาย healthy ไหม มีขนม healthy อันนี้ของพี่นิกสั่ง อกไก่กรอบเหรออะไรนะอกไก่อบกรอบอุ้ยเหมือนหนังไก่เลยอกไก่กรอบชิมเลยแล้วกันเขาเอาอกไก่มาหั่นเป็นแผ่นเหรอหรือเขาไปบดแล้วทำเป็นแผ่นน่าจะบด ตอนแรกมันมีความปกติแล้วสักพักมันมีรสชาติออกมา
รสชาติปลาแรมปลาแรมแบบว่าเค็มๆหวานๆออกมา อร่อยหมายถึงว่าอร่อย
กินง่ายแล้วก็มีความฝืดคอนิดหน่อยตามสไตล์แบบหมูอบกรอบหมูแท่งหมูอะไรเงี้ยที่มันจะกินแล้วจะแบบหิวน้ำนิดนึงซึ่งอันนี้เป็นประมาณนั้นลองดูรสอื่นดีกว่า onion ดีกว่า
ดีกว่า original เพราะว่ามีรสของ sour cream เหมือนมีรสของ sour cream มาช่วยกลบทุกอย่าง
เราเดินทางมาถึงครึ่งทางอ่ะคือของยังเยอะอยู่เลยอ่ะมีขนมในวัยเด็กของเมย์
วัยเด็กของพี่นิก
อันนี้วัยเด็กของเมย์แล้วก็มีวัยเด็กของพี่นิกนะคะ วัยเด็กของเมย์ก็คืออันเนี้ยขนมช็อกโก้มินิเนี่ยเปปเปอร์มินที่ชอบกินมากกับของพี่นิกเป็นโทฟี่รักพี่แกบอกว่าตอนเด็กชอบกินมากอร่อยมากอย่างนี้แล้วก็เนี่ยตอนเด็กชอบมากชอบที่เขามีความแบบนี้รู้สึกแบบไฮโซรู้สึกสวยรู้สึกแบบเก๋ตอนพกไปกินที่โรงเรียนก็คือป๊อกแล้วก็ ป๊อก
เฮ้ยสีน่ารักจัง
มันมิ้นน้อยมากหรือว่าทุกวันนี้เราได้กินมิ้นเยอะเกินไปจนอันนี้มันกลายเป็นแบบมิ้นมันเลยน้อยลงอ่ะ
หรือเมื่อกี้แบบมิ้นท์อันนั้นมันหอมไงอันนี้ก็เลยอาจจะ drop ลงนิดนึง
มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรบางอย่างอ่ะมันอยู่เท่าเดิมแหละแต่เป็นเรามากกว่าที่เราแบบเปลี่ยนไป
โอ้ยนี่ก็ยืดอยู่นั่นแหละโทฟี่รักเนี่ย
วัยเด็กของพี่ไง
วัยเด็กของพี่นิกแล้วเขาบอกหาซื้อไม่ได้เมย์เห็นมีขายเต็มเลย
เนี่ยอร่อยอยู่ แต่ก็น้อยกว่าวัยเด็กนิดนึงแต่ก็อร่อยอยู่
เห็นไหมเออ
อร่อยมันมีคาราเมลด้วย
เขายืดหนักมาก
อืม
วัยเด็กรู้สึกข้างในแบบหอมกรอบกว่านี้
อร่อยมาก
วัยเด็กอีกสักหนึ่งสิ่งที่สามารถย้อนวัยเด็กของเราได้ก็คือโอวัลตินหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่สิ่งนี้คืออะไรอ่ะ
มันคือโอวัลตินปะแต่ก็คือเขาเป็นเหมือนแบบว่า crunchy cream เอาไว้ทากับขนมปัง
เป็นของภาษาประเทศอะไรไม่รู้อ่ะ ปุ๊บ นี่นะคะทุกคนก็คือเขามีความเป็นแบบเป็นเม็ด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 อ่ะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราเอามาทาขนมปัง หอมอ่ะ นี่คือเศษขนมปังเหลือๆในตู้เย็น
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยจริง มันอร่อยที่คันชี่เขาอีกแล้วทุกคนความอร่อยให้ประมาณ10ความหวานให้100เลยคือหวานมาก
มาค้นพบหน่อยว่าเราชอบความกรอบหรือเปล่าอ้าว
ฮอกไกโดชีสโมจิคือวันนี้จะมีแต่แบบไม่ชีสก็คือฮอกไกโดก็คือโมจิอันนี้รวมกันทั้งหมด รับบทแบบขนมในวัยเด็กอยู่นะว่าไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่าทำไมเป็นโมจิ
กลิ่นดูเบาๆมีกลิ่นชีสโผล่มาแล้วนี่นะคะกรอบๆเบาๆดูซิว่าความกรอบจะชนะทุกอย่างอีกหรือเปล่า
อืม
เบามาก
อืม
อันนี้รสชาติแบบ อร่อยมากกินเสร็จแล้วยังอร่อยอยู่เลย จริงคือรสชาติมันมีความแบบ
คือเขา texture เขากรอบเบานุ่มงงไหมกรอบเบานุ่มแล้วเสร็จแล้วก็คือ
มันมีความนมชีสอะที่มาคือเป็นแค่รสชาติเค็มๆนิดนึงเฉยๆแต่ว่าไม่มีกลิ่นชีสมารบกวนจิตใจของหน่องนะคะทุกคนอ่ะต่อไปแล้วกันกลับสู่ความธรรมดาหรือแปลกอยู่อะขนมปลาก็เหมือนจะธรรมดาแต่ก็จะแปลกอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นขนมปลาอุ้ยอันนี้ดูดีอยู่นะ แพคเกจจิ้งก็คือดูแบบ earth tone ไหมอะไรไหมคุมโทนไหมอะไรไหมมาดูกันว่าน้องปลาข้างในเป็นไง น่ารักปะอะไรตรงนั้นลายเหรอหรือปลาอีกตัวหนึ่งหรืออะไร
ไม่ เนี่ย
อ๋อโค้งๆเหรอแต่เส้นใหญ่ไปนิดนึงเหรอ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมอุ้ยนี่น่ากินมากกินเหมือนยูโรเค้กเลยอ่ะ เหมือนยูโร อุ้ยมีอันนี้ก็ฮิตอยู่นะมีอันนี้ทุกคนได้ข่าวว่าฮิตมากอยู่มันเป็นแบบว่าสตรอเบอรี่ข้างในแล้วก็เคลือบด้วย white chocolate หรือใดๆก็ตามแต่ว่าเหมือนเมย์อ่ะเคยกินอยู่ กลิ่นแปลก
อันนี้เขาบอกว่าได้ whole strawberry เลยนะคะคือได้สตรอเบอรี่ทั้งก้อนเลยน่าจะข้างในจะน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ freeze dried นะทุกคน
ลุ้นมากชอบ
ทุกคนมีแค่รอยฟันแต่มันไม่กระเตื้องเนี่ย แค่ฟันสีฝั่ง สวยจังข้างในเป็นสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆอร่อยแล้วคือมันดีที่มันเป็นสตรอเบอรี่จริงๆตรงกลางไปเลยเพราะงั้นก็จะเป็นรสชาติธรรมชาติของสตรอเบอรี่ไปเลยนะคะก็คือจะหอมๆเปรี้ยวๆหวานๆหวานๆจาก chocolate ข้างนอกด้วยต่อไปอะไรอ่ะอ๋อนี่ดีกว่าอยากสายสุขภาพเขาว่ากันว่า สิ่งนี้คือขนมไว้ทานเล่นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า healthy หรือเปล่ามันคือผักกรอบนะครับทุกคนฮิตช่วงนี้มากผักกรอบคือจริงๆมีหลายหน้าตาหลายแบบหลากหลายมากหลายยี่ห้อนะคะทุกคนด้านในก็คือเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนแต่จริงๆเรื่องราวเขาก็มีคนออกมาบอกอยู่นะว่าคือมันผ่านความร้อนมันผ่านกรรมวิธีจนมันไม่เหลือสารอาหารแล้วแต่ใดๆก็ตามเราก็จะชิมให้นะครับว่าเป็นยังไงอันนี้มีแครอทนะคะ
อืม โอเค
โอ้ เขาอาจจะเลยจุดกรอบไปนิดนึงมันน่าจะแข็งแล้วอันนี้ต่อไปนะคะอย่างอื่นก็ได้อย่างอื่นอันนี้อะไรอ่ะ บีทรูท
อืม
เชื่อแล้วว่าอบกรอบ
อันนี้อาจจะพอได้หรือเปล่าพุทราจีนพุทราแห้ง เหนียว หนุบสักอย่างนึงอะมันต้องมีสักอย่างที่อร่อยกล้วยไหมกล้วยไหมกล้วยอร่อยง่ายอยู่นะ กล้วยไม่แข็งมาก แต่หวานอะ อันนี้ไหมน่าจะบวบไหมครับหรือว่าแตงกวา อันนี้มีจังหวะยังได้กลิ่นผักและอะไรก็ตามมากมายอยู่อันนี้กินแล้วอร่อยนะ ในส่วนของผักผลไม้แม่สิ่งนี้ก็คือพับเกาหลีอันนี้สั่งซื้อเพราะว่าชอบส่วนตัวเลยนะคะทุกคนคือเมย์ชอบกินพับแห้งของเกาหลีมากๆอุ๊ย เหมือนเลยเหมือนที่เมย์ชอบกินเลยทุกคนครับนี่คือลูกพับเกาหลีแบบแห้งนะคะทุกคนคือเขาเอาไปตากแห้งเฉยๆ
อืม อืม อร่อย
แต่เหมือนถ้าเทียบกับที่ซื้อที่ตลาดกินเลยอ่ะอันนั้นอร่อยกว่ามันหอมกว่าแต่โดยรวมก็โอเคนะอีกอย่างหนึ่งไหมของญี่ปุ่นไหมอันนี้คือมันหวานญี่ปุ่นทุกคนจริงๆอ่ะอันนี้พี่นิกซื้อมากินบ่อยมากดูความแบบเหนียวหนึบของเขาก็คือไม่ไปไหนเลยจ้าหนึบมาก หอมมาก ความหอมให้10ความเหนียวให้100ความติดฟันให้ล้านไปเลยตอนนี้คือแบบเต็มทั้งแผงฟัน
ถ้าแบบว่าไม่อยากให้ติดมากก็ไปอบอบมันจะนุ่มเลย
ขายปะเนี่ยเป็นอันที่เมย์อ่ะไม่ได้ซื้อมานะทุกคนแต่ว่าพี่นิกสั่งมาตลอดแล้วก็เมย์ก็เห็นว่ามันฮิตกันอยู่ก็เลยเอามาชิมด้วยนะคะคุกกี้อันนี้เห็นบ่อยอยู่นะอุ๊ย ได้ feel วัยเด็กปะเขาเอามาเป็นแบบว่าเป็นซองอย่างเงี้ย เขาเป็นแบบ soft คุกกี้ทุกคนตอนแรกนึกว่าเป็นคุกกี้ปกติเป็น soft คุกกี้นะคะสีเข้มๆ เฉยๆ อาจจะคาดหวังเยอะไปทุกคนแวะมานี่ดีกว่านี่คือแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะอุ๊ยเขาบอกว่าเป็น rice cracker World True นะคะเป็นขนมฮ่องกงอ่ะทุกคนหน้าตาก็คือเป็นขนมข้าวนะคะชิ้นขนมน่ารักเนาะแลดูแบบว่าแบ่งเพื่อนได้อะไรได้อ่ะเธอเราให้
อุ้ยเหมือนขนมตอนเด็กอันนึงของไทยที่ข้างในเป็นนมแล้วมันจะเป็นหวานๆเลยอะ
มีไส้นะ รสนมเลยอ่ะ เพลินๆอยู่นะ
อืม
เป็นนมอ่ะทุกคน มันมีความแบบข้าวพองเหรอเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือเหมือนข้าวเกรียบ feel like ขนมเหมือนขนม ข้าวโพดอัดแท่งนมอัดแท่งอะไรของไทยอ่ะแต่ว่าไม่ได้หวานขนาดนั้นแต่ว่าหอมอ่ะแต่แป้งเขาทำดีอ่ะ มาฝั่งไต้หวันไหมอันนี้เป็นขนมไต้หวันนะคะทุกคนอันนี้เป็นเหมือนนูกัดอ่ะคือเมย์สั่งมาเยอะมากเลยอ่ะมีหลายแบบนะครับ
อุ้ยกลิ่นเขาโชยมาเลยอะนี่นะคะ อุ้ยจะบอกว่าจริงๆแล้วเมย์อะชอบขนมแบบอันนี้ของไต้หวันมากอะที่เป็นน้ำตาลหนึบๆอย่างนี้แหละแต่อันนี้มันละลายเหรอหรือมันอะไรอะ
เป็นนุ่มๆเหรอ
งง นุ่มอ๋อ texture อะดีนะ texture มีความแบบงงอะ texture แบบข้างนอกเหนียวถัดมานุ่มแล้วก็มีความหนึบแล้วก็มีความจะกรอบๆของอะไรบางอย่างแล้วก็เป็นกลิ่นนมตีขึ้นมานี่คือการรีวิวที่แบบ ที่ตรงไปตรงมาที่สุดแล้วทุกคนมันงงมาก ทุกคนเหมือนจะเป็นอันเนี้ยที่เมย์แบบชอบมันน่าจะเป็นนูกัดประมาณเนี้ยเป็นน้ำตาลนะคะ กลิ่นถั่ว อันนี้ดีกว่าอันนี้แล้วกันนะครับนี่เป็น Nestle Crunch Wafer เป็น chocolate นะครับอุ้ยดูดี ดูหน้าตาดูดีโทฟี่รักพี่ก็คือแบบมีคู่แข่งแล้วนิดนึง อร่อยเหมือนตอนประถม
อร่อยแต่หวานนะจบมีก็คือโอเคเป็นรสชาติในวัยเด็กแต่ว่ามีรู้สึกว่าหวานไป
อันนี้อันนึงละกันของเกาหลีกุ๊กกุ๊กน่าจะเป็นอันเกาหลีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนเป็นเหมือนแบบโคลอนมันเหมือน feel like โคลอนเกาหลีแต่มันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะจ๊ะ หอมสตรอเบอรี่จ้าเป็นแบบเบาๆอ่ะอันเนี้ย
อืม
แป้งเขาทำดีอันนี้บอกเลยว่าแป้งอ่ะดีมากมันคือแป้งแบบไหนอ่ะทุกคนมันเป็นแป้งกรอบๆอะค่ะแล้วก็มีความแบบกรอบแบบละเอียดอ่ะอันนี้ดีเลย แพ็กเกจก็น่ารักแล้วก็แบบรสชาติก็น่ารักมันเป็นรสชาติที่น่ารักอะทุกคนมันเป็นความแบบ หอมๆสตรอเบอรี่นิดนึงอะไรเงี้ยไม่นิดลงก็หอมเยอะอยู่ ต่อไปสุดท้ายแล้วทุกคนก็คือเราได้ทำการชิมขนมจากแบบประเทศเพื่อนบ้านเราเต็มไปหมดแล้วเราจะขาดประเทศจีนไปได้อย่างไรนี่คือขนมจากประเทศจีนจ้าดูนี่ซะก่อนหมีแพนด้าดูหน้าหมีแพนด้าในการกินซะก่อนเขาแบบกินแบบ รุนแรงเหลือเกินเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะทุกคนหน้าตานะ กลิ่นไม่ได้แย่อะแต่คิดดีไม่ได้เลย ไม่กินมาล่ามีแบบว่าเป็นเหมือนเต้าหู้อะทุกคนอย่าลืมดูวันหมดอายุดีๆเอาเนี่ย21 เดือน 6หมดอายุอีกแล้วน้องโน่นแต่วันหมดอายุเนี่ย มันคือขนมอะไรอ่ะคือเขาชอบกินกันอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยมันหกอ่ะมันหักได้ด้วยอ่ะ อันนี้คือโดยรวมรสชาติเขาทำมาได้ดีกว่านะทุกคนแต่ก็คือเป็นรสชาติหม่าล่าคือมันรสชาติจัดจ้านกว่าแต่ก็คือมันเป็นเหมือนของหมดอายุแล้วก็ชิมนิดนึงพอนะทุกคนฝากไปถึงคุณแม่ค้านะคะช่วยดูวันหมดอายุด้วยนะเพราะมันหมดอายุแล้วเอาเนี่ยอันนี้ก็หมดอายุแล้วป่ะทุกคนบอกทีว่านี่คือวันหมดอายุหรือว่าวันผลิตอะแต่เมย์ไม่เจอเลขนี้ที่ไหนอีกแล้วเลยอะก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นวันหมดอายุเพราะว่าเห็นแค่เลขเนี้ยไม่เห็นวันอื่นอีกเลขนึงอะ
อืม
อันนี้อะไรอะโอ้โหน่ากลัวมากอันนี้อะไรอะ มันแข็งมากเลยอะทุกคน อุ้ย เป็นข้อมันด้วยอะเป็นข้อปะ มันมีลักษณะของกายภาพของข้ออยู่ในเนี้ย โอเคเขาเป็นเหมือนไก่อะคนเอาไว้กินมั้ง อร่อย จริงๆอันนี้เป็นรสชาติที่อร่อยอ่ะ อร่อยเลยแบบเผ็ดๆแซ่บๆแล้วก็เป็นเหมือนเนื้อไก่แห้งๆ เอาไว้ให้กินเล่นแต่ว่าแอบเศร้านิดนึงว่ามันอาจจะแบบหมดอายุแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็รสชาติยังไม่ได้แย่นะทุกคนยังกินได้อยู่แต่ก็อย่ากินเลยนะคะ ถ้าได้มาอันนี้เมย์ก็ชิมนิดเดียวพอ เอาเป็นว่าขนมใดๆนะคะที่เมย์รีวิวไปแล้วแบบเมย์รู้สึกว่ามันดีมันจึ้งมันโอเคอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์สำหรับ shopping ไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้แบบไปช็อปกันถูกนะคะจะได้ไม่ต้องไปนั่งหากันเยอะแยะนะทุกคน แล้วก็ใครมีขนมอะไรนะคะอร่อยๆเด็ดๆก็บอกเมย์ด้วยได้เช่นกันนะทุกคนเพราะว่าเมย์ก็จะไปตามช็อปตามชิมเหมือนกันนะคะเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้เมย์ต้องขอตัวไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ